ค่ะเขาก็เป็นนักศึกษาค่ะเรียนที่เดียวกันกับพวกเราเลยค่ะ
น่าดี
แล้วอีกอย่างนะคะป่องอ่ะหน้าโหลจะตายค่ะ
ยังไม่ง่วงไง
ไปที่ไหนอ่ะก็มีแต่คนทักผิดทักถูกอยู่เรื่อยเลยอะค่ะ
ฮะ ไม่ง่วงเหรอ
ใช่ไหมน้องใช่ค่ะพี่ปอง
คุณแค่ตัวแบบนี้เนี่ย
อะไรนะ
รู้เห็นเป็นใจเปล่าครับเนี่ย
ทำไมนะ หืม
ผู้กองครับ ผมช่วยยืนยันอีกคนเลยนะครับว่าสามคนนี้คือนักศึกษา
อะไรนะครับ ทำไมแล้วไม่ง่วงแล้วดีจะทำอะไร
ถ้าผู้กองไม่เชื่อเนี่ย ปอง
ไม่นอนเหรอ
บัตรนักศึกษาเอามาดูซิ
หืม ยังไม่นอนเหรอ จะทำอะไร หืม จะทำอะไร เหรอ เป็นยังไง
คือบัตรนักศึกษามันหายไปแล้วครับ
หืม ไม่ง่วงเลย จะคุยกันเหรอ
นี่คุณ
เป็นยังไง หืม
นี่คุณ
ไปเที่ยว
ถึงแม้จะเป็นนักศึกษานะครับ ก็ไม่มีประโยชน์ครับ
ไม่ไปเที่ยวมา
ผมจับตัวมาแล้วเนี่ย
หืม
ยังไงก็ต้องสอบสวนครับ
เป็นไงไปเที่ยวมาวันนี้เป็นไงไปดูนกเป็นไง
และที่สำคัญเนี่ย ต้องให้ทุกชี้ตัวก่อนครับ
หืม ดีไหมสนุกไหม ดูนกสนุกไหม ฮะเฉยๆเหรอ หืม
ก็ว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ บอกความจริงไปเถอะว่าป๋องเป็นใคร
มันเป็นยังไง ตัวใหญ่เปล่า นกตัวใหญ่ไหม
ไม่
หืม หืมไม่มีช้างเลยมีแต่นก
คือพ่อรู้ว่าเราอาเอมันปลอมมาเป็นคนแถมถูกจับถูกหาว่าเป็นโจรแบบเนี้ย
ไม่มีแต่นกอะลูก นี่ที่ไปที่เราไปมีแต่นกไม่เห็นมีช้างเลย
พ่อเลยเสียชื่อเสียงอัก
ฮะ ฮะไม่มี
อยากเราไม่อยากติดคุกเลยนี่
ไม่ใช่ช้างนก
เข้าใจแล้วใช่ไหม เข้าใจแล้วใช่ไหม
นกตัวใหญ่นกตัวเริ่มเลย
พ่อเรื่องมันใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะยังไงก็ต้องบอกบอกไปเลย
ต้องยืนไปถ่ายรูปบ้างนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ใช่ป่ะ
อย่าบอกให้หมอนี่เนี่ยก่อคดีมากกว่านี้นะครับ
หืม ใช่ก็มีหมาที่เขา
ป๋องเขาไม่ใช่โจรค่ะ แต่ป๋องเขาเป็นลูก
จูงไปนะ
พลตำรวจโทเทพคุรุสภาค่ะ
หลายตัว หลายตัวเลยเขาอุ้มไปทั้งจูงทั้งอุ้มไปนะ ใช่ป่ะ หืม
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจนี่พูดได้ยังไงกันเนี่ย
อยากไปอีกเหรอ
ไม่ใช่ครับดีแล้วล่ะครับที่ผมว่าปราบ
ไปอีกป่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็โดนแน่นอนครับ
หืม ไปอีกเหรอ
เพราะท่านผู้การก็บอกว่าถ้าเกิดมีใครแอบอ้างเป็นญาติให้จับขังคุกได้เลย
ไปอีกเหรอ ไปอีก
ถ้าทำไม่ถูกเสื่อมเสียชื่อเสียง
ไปวันไหน จะไปวันไหน หืม แล้วจะไปวันไหน หืม ดีจะไปไหน หืมให้แม่ไปด้วยไหม ให้แม่ไปด้วยป่ะ
พ่อของในปองคือพลตำรวจโทเทพอุทุสภาเหรอ
หืม แม่
ค่ะ
ไม่ให้ไปเหรอ
แล้ว
หืมไม่ให้ไป
ทำไมเขาไม่ยอมบอกตำรวจว่าตัวเองเป็นใคร
เอ้าแล้วใครจะอุ้มดีน่ะ
ปองไว้ใจทำไม
ไปกันสองคนเหรอ
พ่อป๋องดุมากค่ะดุขนาดหมาพันธุ์ร็อตไวเลอร์เนี่ยยังวิ่งหนีหักสุดตูดเลย
ไปกันสองคนใช่ไหม ฮะ
ป๋องก็เลยคิดว่ายอมติดคุกดีกว่าโดนพ่อด่า
ไปสองคนเปล่า ฮะไม่อยากไป
แล้วเราจะช่วยปองกันยังไงดีล่ะเนี่ย
ยังไงล่ะ ไปไม่ไป
ไงดีวะ
หืม
ดีนง่วงแล้ว
ไปไม่ไป
ก็ในเมื่อในป่องไม่ยอมบอกตำรวจว่าตัวเองเป็นใคร
ฮะ
เราก็ต้องติดต่อดรเพี้ยนมาช่วยยืนยันแล้วล่ะ
ไม่เจอกัน
มันจะได้ดูมีน้ำหนักมากขึ้น
ฮะไม่เจอกัน
ในป่องก็น่าจะมีทางรอด
ไม่เจอใคร หืมหืม
ว่าไป
ไปไหน ฮะ ไปไหน หืม อะไร ฮะ หืม ลุงพูนไปด้วยใช่ไหม หืม หืม ฮะไม่เอาเหรอ ไม่ให้ลุงพูนไปเหรอ ยังไง
ง่วงแล้ว
งั้นดีนคิดดูก่อนนะเอายังไงนะ ฮะลูก ไปเหรอ
ป๊าป๊าอย่ามายุ่งดีนจะนอน ให้ดีนนอนเถอะนะ
น้ำ
หมัมหมัม
ใส่ลมนะครับ
นี่ไม่ใช่เวทีประกวดนะคะทำงานทำมากเลย
อ๋อ ลืมไปขอโทษนะ
ผมขอใช้เกียรติของการเป็นอาจารย์ ยืนยันว่านายปองเทพหรือนายปองเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นลูกศิษย์ของผมจริงๆ